คำเตือน คลิปนี้เป็นคำหยาบและการสปอยมากมาย สำหรับใครที่ไม่ชอบสามารถปิดคลิปไปได้เลยนะครับ
ไม่เป็นไรแล้วล่ะ เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะว่าฉันมาแล้วยังไงล่ะ
ออไม้มาแล้วนะ
มาพ่อมึงอะ
ไม่เป็นไรหรอกเด็กน้อย ออไม้น่ะมาแล้ว เห็นไหมล่ะ
ช่วยฉันด้วย
เดี๋ยวผมนี่แหละจะเป็นคนช่วยคุณเอง
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยมึงจะไปไหน
เฮ้ยนะแม่กู
เอเลนไอ้เค motherfucker
ไม่นะแม่กูจะโดนไททันกิน ไม่ โดซานเตกูวิญญาณอยู่กิเมอมามาสนาเนอยู่กิเมอดาเลคิเนเดเมลิเซยกอาเลลูนาลาอาริกาโต
เมียกูเป็นอะไรไปนะ
กูจะฆ่าพวกไททันให้หมดเลย กูอยากเย็ดมัน กูจะเย็ดตูดมัน เย็ดตูดมันจนค้างมันลั่นโลกไปเลย กูนะจะฆ่ามัน จะฆ่ามันให้เรียบไปเลย กูจะไม่เหลือสักตัว จะฆ่าแม่ง กูจะกินแดกแม่ง
เราจะทำยังไงดี
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูพูดแล้วอยากขึ้นไอ้เหี้ยไททันโง่นั่นน่ะมันต้องโดนกูกิน
กูไม่รู้ มึงเงียบสักทีได้ไหมไอ้สัตว์กูรำคาญมึง
เสียงเป็นเหี้ยเลย
แต่ว่า นายเองก็เป็นฮีโร่ได้เหมือนกันนะ
ให้มันได้อย่างนี้สิ
ชมรมที่พวกมึงมากันในวันนี้คือชมรมคนชอบหมี พวกมึง จงแนะนำตัวกันมาซะ
หนูเงียนค่ะ
ฉันจูโนโจวาน่า
ผมไม่รู้แน่
ผมอยากจะเป็นเหมือนออไหม เขาให้แนะนำตัวไอ้ควาย ผมเจนเป็นพระเอกของเรื่องนี้น่ะ หุบปากไปไส้ตัวประกอบ2 วิ มึงเหรอเป็นได้แค่ตัวประกอบของเรื่องนี้เท่านั้นแหละ แต่กูหล่อเท่นะ อย่าไปสนคำพวกนั้นเลยนะเจน ฉันน่ะชอบนาย หุบปากไปซะไอ้เกย์ไอ้เหี้ยแค่อยู่ใกล้มึงกูก็เสียวตูดพอแล้ว
ยินดีด้วยที่พวกมึงเรียนจบไปตายไส้ควาย
วันนี้แหละ วันที่กูจะมาแก้แค้นมัน
หยุดเถอะเพราะคนที่คุณรัก
ทางมาหัวมันขาดแน่ไททัน
ถ้ากูมีทุนกูจะตูดมึงไปตั้งนานแล้วไอเด็ก
คุยเลยสัตว์
แล้วมึงมาด่ากูทำไม มึงอยู่ทะเลาะกันก่อนได้ไหม แล้วจะเป็นคุยอะไร
แล้วจะเป็นคุยอะไร
หุบปากไปซะมิกาสะ กลับมาแล้วกูจะเย็ดตูดมึง
โอ้ตาย
จำไว้นะ ไททันมันกินแม่ไปตอนนั้น
เลิกแหกปากสักที
อย่า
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 ไม่นะเพื่อนกู
กูคงไม่ได้เย็ดตูดมิกาสะ
มิคาสะเอเลนผัวมึงตายแล้ว
มันยังไม่ตายหรอกนะ มันเป็นเมียกู
นี่มิกาสะพาเช็ดตูดนี่ไปสิ
ว้าวฉันจะยึดตูดมันฉันจะยึดตูดเอเลนฉันรักเอเลนฉันรักเอเลนที่สุดเลยฉันยึดตูดมัน
เป็นเหี้ยอะไร
อย่า มึงบังอาจฆ่าเมีย นายว่าไททันตัวนั้นเป็นใครเหรอ
เอเลน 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 เอเลน
ชัดไหมดอก
นั่นไงมีอะไรตรงนั้นน่ะ
โอ้คิโมจิ แม่งสมองเงียนชิบหาย
มึงมีอะไรจะสั่งเสียไหมไอ้พวกทรยศหรือมึงจะตายตอนนี้เลย
พวกนายทำอะไรสักอย่างกับไอ้เหี้ยแก่นั่นทีสิ ฉันรำคาญมันน่ะ
กูเงียนมาก
แล้วควรจะหยุดนะเพื่อคนที่คนรักน่ะ
เสียงมันเหี้ยอะไรสัตว์
ที่เรามารวมกันในวันนี้เราจะทำการเย็ดตูดไททันกันเราจะมาวางแผนกันในวันนี้นะวันนี้พวกนายน่ะต้องให้เอเลนไปอุดในกำแพงนั้น
เชี่ยอะไรของมึง
และไปอุดตูดมันซะ และพวกเราจะยึดตูดไททันรอเอเลนไปอุดกำแพงนั้นเข้าใจไหมหวังว่าพวกมึงจะคงเข้าใจกันนะไอเด็กเหี้ย สัตว์
กูไม่ได้ยินไอ้เหี้ย
หวังว่ามันจะได้ยินนะ
กูเกลียดเสียงมึงว่ะไอ้เหี้ย
ควยเลยสัตว์
เอเลนแม่งตาย
ฮ่า
ไอสัตว์เอ้ยนั่นผัวมึงนะมิกาสะ อีกนิดเดียวมันก็จะออกแล้ว
กูปวดขี้
เฮ้ยเหี้ย นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย
ไงเด็กสมองเหี้ยน ฉันรอ
เสียงมึงเป็นเหี้ยอะไรโอวิน พวกมึงเป็นใครกูคือเมียมึง
นายคงเกี่ยวข้องกับคุณเจนนี่สินะลองเล่าเรื่องราวของนายให้ฟังหน่อยสิ
ย้อนเวลาแป๊บนะ
พ่อครับพ่อครับประยุทธ์คือใครเหรอ
แล้วมันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับคลิปนี้ไอ้สัตว์เหี้ยสัตว์
เชี่ยจริงๆ
ไอ้หนุ่มสมองเงี้ยได้ซื้อเรือดำน้ำมา50 ล้าน50 ล้านบาท
เดี๋ยวนะ
กูว่าคลิปนี้บินแน่นอน
นายคงจะรู้แก่ใจสิเนาะสมองเงียน
ไอ้เหี้ยพวกนี้ไอ้เหี้ยพวกนี้มันจะทำให้ช่องนี้บินพวกมึง มึงหยุดพูดเรื่องนี้สักทีได้ไหมกูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วอย่าดูดเยอะ
กูต้องทำอะไรสักอย่างซะละ ลีวายคือเมียของกูไอ้เหี้ยนี่
โอ้
มันไม่จริง
โอ้อีกไหมจ๊ะโอ้
มันไม่ใช่เรื่องจริง ไม่จริง
คิโมจิ
ไม่ใช่เรื่องจริง มันไม่จริง
โอ้
เอาไงดีครับ
มันไม่จริง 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 มันไม่จริงมันไม่จริง งั้นเอาแบบนี้แล้วกันผมจะเป็นคนดูแลเอเลนเองแล้วให้เขาอยู่กับผมตลอดเวลาทุก24 ชั่วโมง เกือบชิบหายแล้ว
ถ้างั้นก็ขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะ
แล้วมึงมาทำอะไรในห้องกู กากหนึ่งกากสองกากสามและตัวประกอบ
เป็นเหี้ยอะไรกูไอ้สัตว์
ว่าไง
ตอนนายเป็นไททันนายรู้สึกเงียนไหม
ไอ้เชี่ยนี่แม่งหนักแล้วควย
เลิกไร้สาระกันได้แล้วไอ้พวกเหี้ย
ทำความสะอาด ไม่คิดว่าเมียกูจะทำความสะอาดเป็นด้วยนะเนี่ยสัตว์เอ้า
นี่มันก็6 ปีแล้วนะเมื่อไหร่เราจะเลิกขี่ม้ากันเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เฮ้ยหาอะไรทำดีกว่าเฮียแม่งน่าเบื่อ เราจะทำ
เหมือนมึงเหี้ยเลยสัตว์แม่ง
ตามสัญญาเลิกร้อง 1,500น้องว่าไง
สมาร์ท
แต่ท่านเฮียนั้นมันตามมาแล้วเราจะต้องทำตามแผนของเออร์วิน
แผนสุดเหี้ยของฉันน่ะเหรอ สุดเทพต่างหาก โอเคแผนสุดเหี้ย
ทีมรีไวชิบหายละ กูจะเย็ดตูดพวกไททัน
เอเลนมึงมาอ่านฆ่าเมียกู
หุบปากไส้ดอกเดี๋ยวกูช่วยมึงเองปานวาลีด้วยแบบที่3
ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าแอนนี่คือไททันเพศหญิงเพราะฉะนั้นเราจะวางแผนกำจัดมัน เอเลนนายต้องร่วมด้วย
ได้เลยครับ แอนนี่จ๋ามากับเราเถอะนะไปก็เฮียแล้วมันไม่ได้ผล
เอเลนนายต้องแปลงร่างเป็นไททัน
ได้เลยอามินเพื่อตูดของมึงกูจะแปลงร่างเป็นไททันอีไต
ไหนล่ะไททันของมึง
เพื่อให้ได้เย็ดตูดของอามินฉันจะต้องแปลงร่างเป็นไททันให้ได้ อีไต
มึงไม่ได้เย็ดตูดกูแน่ ถ้ามึงแปลงได้แล้วก็กูจะให้มึงเย็ดตูดทั้งคืน
พูดแล้วขึ้นมาเลย
ถ้างั้นก็เร็วไอสัตว์เขารอมึงอยู่ไอ้ควาย
เดี๋ยว เพื่อตูดของอามิน เย็ดตูดได้เลยนะอามินฉันแปลงร่างได้แล้ว
เหมือนกูดูพอนับอยู่เลย
เอาตูดเอาตูด